Where are your friends? Where they fell, freedom grew.
อื้อหือ
Something need killing?
เหรอ
We will resist.
อ๋อมึงทำอะไรนะเตอร์
อะไรครับ
มึงทำอะไรนะ
ซื้อที่เก็บของเฉย
ทำไมมึงทำอย่างนี้วะ
ๆเอ้า
โอ้โคตรเปลืองเลย
เออแพ็คเดี๋ยวกูอัพ
ฮะโอ้โห
เดี๋ยวกูอัพ เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน
ฮะ
เล็งอยู่ชุดแม่งโคตรเท่อะ
ไหนไหนดูแพ็คหน่อยขอดูแพ็คหน่อย
เป็นบาร์
อันไหนดี
นะ
ไหนกดตรงแพ็คดิ
เหรอ
เออ ทางซ้ายสุดเลยเออ นี่นี่30เอง
อ้าวหมูลั่นเหรอ อ่า
ดีๆ300แต้มซื้อได้กี่แพ็คเอาเฮ้ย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 
กดดูเฉยๆกดดู
แม่ง
อะไรสำคัญ
ทางไหนวะเป็นอะไรบ้าง
It's us or them.
ตอนนี้ไม่ขาดเลย
ดีด้าดึกๆเล่นเปล่า
ขาดนี่แหละ ได้เลี่ยงกับเอสเซน
อะไรนะ
ดึกๆเล่นเปล่า
อืมซื้อเลยเรียมมา
ดึกดึกเล่นได้
เล่นได้
กี่โมงก่อนดึกดึกน่ะ
2 ทุ่มแหละมั้งเวลาปกติอ่ะ อืม สัก2 ทุ่มแหละ อืม
นะ
เออ
โอ้โห
ละ
เว้ย
เอ้าพวกเฮียนี่เก็บไหนนี่โจ๊ก
เก็บตรงช่องเงิน
อะไรกันอะ
วันนี้วาเลนไทน์ไปเที่ยวไหนครับคุณอิง
ช่องเงิน
เล่นอะไรกันอะ
เออ ช่องเงินแหม
เนี่ยนะ
ไม่ได้
นี่นะ
เออ
กำลังจะอาบ
ไม่ได้
เก็บตรง
น้ำครับ
แนวครับ
ช่องเงิน
ไปเที่ยววาโล
เฮ้ย
แล้วก็เอา essence ออกมาแล้วก็เอา essence ไปใส่อันนั้น
อ๋อ
วาโลปะ
แล้วมันจะเต็ม10ไหมมันไม่เต็มใช่ไหม
วาโลวาโลเล่นกับลีด้าดิ
เต็ม เอ้ย
เออดี
มันเกินมันเกิน
อ๋อมันเกิน
เล่นวาโลไบเตอร์
วากาโล
เตอร์ เตอร์เล่นวาโลไหม
ไว้ก่อนเลยเดี๋ยวเล่นเดี๋ยวเล่น
เฮ้ย เดี๋ยวเล่น
มอเตอร์มึงมีสองกระบองแล้วเหรอ
ต้องใส่อะไรวะ
เออไป drop มา
เมื่อวานมึงมีกี่กระบอง
กระบองเดียว
ไหนดูดิ
มีน้ำตาคู่เลยวะ
อ๋อเพิ่มความเร็ว อันนี้ไว้ทำอะไรเอาไว้ตีบอสเหรอ
อันนี้ฟาร์ม อันนี้ตีมอน
อันนี้ตีมันอันที่หนึ่งอ่ะ
เนี่ยตีบอส
เฮ้ย
อ๋อ ดู damage ดิ ดู วายุถาโถมดิ
ฟังเพลงไหมฟังเพลงไหมเดี๋ยวเปิดให้
อุ้ย
สลับดิ
ตีบอส340,000ตีมอน310,000
โอ้โอ้มึงไปดูคลิปเดลิเลียมเหรอได้ดูไหมนี่
อืม ระฆังยักษ์
ของ ของใครไปดูของใครของบัก
กว้างๆจักกูลืม
อันนั้นเหรอ
กูดูไปหมด
นั้นไปดูสารน้ำแข็งดิ มึงใส่ลอง
เพลงอะไรวะ
ช็อตใช่ไหม
ไทม์ไทยอะ
โอ้ว่าแล้ว
เออ
อะไรวะ
อะไรวะเอาไงดีวะ
ตามไทยเพลงใหม่อ่ะ ไม่อยากให้เป็นเขา
ตอนไม่หา
ไม่อยากให้เป็นเขาเลย
อืมพูดต้ม
เป็นใครอะ
ไม่อยากให้เธอท้อง
ๆอะไร
ไม่อยากเป็นพ่อเด็ก
เอ้ย
อุ้ย
ไทม์ไทย
มึงหรือเปล่าบอกว่าเออเอานี้มาก่อนเอานี้มาก่อน
มึงตังไม่ถึงหรือเปล่า
16หรือเปล่ากูซื้อตอนนั้นอ่ะ เออแบบนี้มันค่อยโล่งหน่อยไอ้เหี้ย
เอาเพลงนี้ที่ MV อีผู้หญิงมันชอบเพื่อนเพื่อนพระเอกหรือเปล่า
หาตี้กดดีกว่าวะ
อุ้ย
ดิ
ซัฟฟิกรู้จักแต่ซัฟเฟอร์อะรู้จัก
อันนี้เหรอ
ไม่ใช่ตรงแหวน
เอ้ยไปแล้ว
อ๋อนี่ไง
เนี่ย
prefix suffix ก็คือ
อีฟิกน่าจะอันนี้
ตอนที่ไป
อ๋อ suffix คือ strength อันนี้ป่ะ เนี่ย
เออ suffix คือ status
อีฟิกคือพวกเสริมน้ำแข็ง ใช่ไหม
อ๋อถ้ากูอยากได้ตัดกูก็เปิดอันนี้
ใช่ ไปดูราคาดิกับวันวาเท่าไหร่
อันเนี้ยเหรอ
อืม
ด่าหมดไม่สนลูกใคร
ผัวอะไรไม่มีหรอกโสด
เอ้ย จ้า
เคาน์เตอร์
ฮะ
suffix ใช่ไหม
เออ
strength Dex เหรอเฮ้ย strength INT เหรอ
หมายถึงที่กูใส่หรืออะไร
suffix นี่คืออะไรนะ strength กับ INT ใช่ไหม
สเต็งเด็กอินหรือเปล่า
อ๋อถ้างั้น ก็ดีเลยตัว
ก็นี่ไงซัฟฟิกซัฟฟิกซัฟฟิกสเต็งเด็กอิน
เออ แล้วก็กดปุ๊บเราก็ใส่ เออ แล้วก็เฟิร์มเป็นเด็กเอง เอ็กเซนใช่ไหมอันหนึ่ง
หมายถึงตอนกูทำเหรอ
แต่ เออกด essence คุณสมบัติใช่ไหม
เออ เออ
แล้วก็กดไอ้สีฟ้าสองหัวแล้วก็กด essence อันใหญ่เหรอ แล้วกด essence อันใหญ่ไหม
กดซื้อมากด
โอ้โห <laughs>
กูปั้นมากับมือน้อง
แต่เด็กมันไม่ออกใช่ไหมดอกสุดท้าย
เออเนี่ยมันติดฟื้นฟูมาดาเนี่ย
เพราะเราไม่รู้ไงเราว่าเราต้องใช้อันนี้ไอ้เคี้ยนั่นน่ะข้างซ้ายอะ
เอ๊ะหรือว่า
เห็นไหมไฟ เปิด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  shop เลยเปิด map เลยเข้าเข้ามาอ่ะ
เอากูเข้ามาเลย เอากูวาร์ปไปนี่ไง วาร์ปให้ตลาดมันขึ้น
อ๋อมันเป็นสูตรเหรอ
ใช่ครับ
ใช่เหรอวะ
อืม
สุดเดียว
ถ้าตั้งแล้วไม่วาร์ปอะตลาดไม่ขึ้น
เอาเปิด M กด M แล้วก็ไปที่
ว่าเทรดแทร็ก
อันนี้ดิ คลังอ่ะคลัง
เนี่ยเหรอ
เออแล้วก็ซื้อ อันนี้มันเขียนว่าหกหกคูณหกอ่ะ
ชิมบาว
เฮ้ย
เอ้ยเนี่ยแท็บแท็บพรีเมียมสี่เท่านี่
จบกันยังอ่ะ
ไม่ได้เล่น
120นี่
ไม่ได้เล่นวาโลครับ
กูใช้เงินหมดแล้วโจ๊ก
ไม่ มึงเติมยังนี่
เติมไปแล้วไง
ยีด้าเล่นอยู่
เอ้าเติมแล้วเหรอ
อ๋อกดอเลทไปแล้ว
เอ้าเติมแล้วซื้อแล้วเมื่อกี้นี่
น่ารักน่าชังกันจัด
โอ้
ก็ได้สร้างอันนี้มา
เปลี่ยนชื่อเลยเปลี่ยนชื่อเป็น essence
เอาโล่ก็แล้ว
เอาหายไปไหนล่ะ
เอาเกาะเอาเกาะเอาเกาะเดี๋ยว
แล้วก็ติ๊ก essence ด้วย
เทรดแทร็กเกอร์
ปาร์ตี้ยากจังวะ
เอามึงติ๊ก essence ด้วยดิ
เฮ้ยไหนมากินมาแล้วเหรอ
มาแล้วมาแล้ว
โอ้โจ๊กมึงดูดิ หายไปครึ่งนึงอ่ะ
โอเคค่ะ อะไรคะพี่ เฮ้ยเฮียอะไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยเฮียอะไรไม่ได้ยินเสียงผู้หญิงแล้วมันกระตุกเหรอ
อุ้ย
<laughs>
เป็นไร ไอ้เฮียมีแต่เด็กไฟโอไฟเอ็มหมดเลยเนี่ย
โอ้ไปโอ้ไป
อะไรในมาร์เก็ตอะไรอ่ะ ของอะไรเนี่ย
มีแต่เกลือ
มีแต่อันเออเออ มึงต้องโชว์เสียให้กูดูแล้วพวกมึงเนี่ย
ไป
ไหวไหวไหวไหมนี่
<laughs>
ไหวไหมนี่
ก็อยากพูดน่ารักเหมือนเขามั่งไง
น่ารักกี่โมง
<laughs>
อ๋อวิ่ง
มันจะน่ารักได้ยัง
ไอ้ใหญ่ พี่ชื่ออะไรอ่ะ
อุ้ย
<laughs> แฟนทอมกระดาษมาวะ
ต่อเลย
เออไอเฟิร์สมันเป็นเด็กทรงเหล้านิเตอร์
<laughs> น้องกำลังโต
แต่ทรงไอ้เฟิร์สนี่
กำลังแบบ
<laughs>
แต่ทรงไอ้เฟิร์สนี่
มึงดูส่งรูปนี้มาให้ดูอ่ะ
กำลังออกงานอ่ะ
แบบเฟิร์สมันดูแลตัวเองหน่อยไหม
เดี๋ยวมันบอกว่าเท่ปะ
ไหน
เท่ปะ
เย่
เนี่ย
มันขี้บุหรี่อยู่อะนะ
เฮ้ย ส่งงานหนักอะ
ทรงหนักไปหน่อยนะ ทรงเอเลย
หนักเกิน
ไอ้เฟิร์สกู
ส่งเอเหรอ
<laughs> นักเฟิร์สทรงเอ ผมพอจะเอ็ม อยู่นะครับไม่รู้มาก เอาไปเอาลงเด็กมัน10เลย น้ำตาแล้ว
Where they fell, freedom grew.
ได้นะ ตอบได้นะคะ ตอบได้นะคะ
อืม
ขอได้นะคะดับได้ค่ะ
ร่วงพอดี
บานาเรา
ตึ๊ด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 
สาม
There's always another way.
เราควิกสไตล์
อยู่ตรงไหน
โอ้โหไปเลยนะ
โอ้ยเฮีย เอ้ย
ท้อ
เตอมาแบกหน่อยดิ
ท้อใจ บวกกิบไปแล้ว
โอ้มือสั่นเลยอะกาแฟออกฤทธิ์
โอ้โห คาเฟอีนแหละ
พับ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 เลยอะ
แรงขนาดนี้ล่ะ
ดีดดีด
อืมบินได้เลยไม่ได้รุ่นเนี่ย
ใจสั่นเลยอะเนี่ยแหละคนที่ทำให้เราใจสั่น
กาแฟ
ในทุกๆวัน
ตำรวจอะนะ
ติดคาเฟอีนแหละ ทรงเนี้ยน่าจะติด
<laughs> ตรงนี้ไม่พูดเล่น เอ๊ะ โอ้ ใครออนมั่งอะดิสนั้นน่ะ
If I want something, I take it.
There is no
ชิวเกิน
その先に続く僕らなりの。